สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเคที่นะคะ หายหน้าหายตากันไปพักใหญ่หนึ่งหลายเดือนค่ะ ที่เคที่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันนะ เคที่ก็สบายดีค่ะ แต่ว่า 3-4 วันก่อนเนี่ย เคที่ไปฉีดวัคซีนมาเข็ม 2 ก็เลยเป็นไข้ค่ะ เป็นไข้อยู่ 3-4 วัน แต่ว่าวันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆคงจะได้รับวัคซีนกันครบแล้วเนาะนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เคที่คิดแบบนั้น แล้วก็วันนี้เคที่จะมาพูดคุยจะมา เล่าให้ฟังว่าที่เคที่หายไปหลายๆเดือนเนี่ย เคที่ไปทำอะไรมาทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำงานอะไร แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนมีคนถามมานะคะว่าเคที่จะหยุดทำคลิปแล้วเหรอเห็นหายไปนานๆ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ที่เคที่หายไปหลายๆเดือนเนี่ย ในช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปลากยาวจนมาถึงวันนี้ สาเหตุหลักๆก็คือสามีเคที่ค่ะ แอคครีมเขาไม่สบายมาก ไม่สบายถึงขั้นเดินไม่ได้เลยนะคะ เป็นหนักมาก แล้วก็ในช่วงที่แอคครีมไม่สบายแม่เขาย่าเคที่ที่อยู่ทางเยอรมัน แกก็ไม่สบายเหมือนกัน นั่นก็เป็นหนักมากเหมือนกันนะคะ อยู่ในห้อง ICU ค่ะย่ากว่า 4 เดือน ย่าแกเป็นเส้นเลือดในสมองเป็นสโตรกนะคะ ส่วนสามีเคที่เนี่ยก็หลายอย่างเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นหนักมากจนถึงขั้นเดินไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเคที่ก็เลยหยุดทำคลิปนะคะ เพราะว่าจะต้อง เขาเรียกว่าทุ่มเทเวลามากเลยนะคะ ในการดูแลสามีแบบเต็มที่เลย เพราะก่อนหน้านี้ที่หายไปอย่างที่บอกว่าเคที่จะต้องพาสามีไปหาคุณหมอ ทุกสัปดาห์นะทุกสัปดาห์เลยเคที่จะเป็นคนขับรถให้แอคครีม ส่วนแอคครีมเนี่ยเขาก็จะเป็นคนบอกทางนะคะ เคที่จะเป็นคนขับรถให้เขานั่ง พากันไปหาหมอ พาเขาไปหาหมอนั่นแหละค่ะ แล้วหมอที่ไปหาแต่ละคนก็ไม่ได้ว่าอยู่โรงพยาบาลเดียวกันนะคะ อยู่คนละโรงพยาบาล ซึ่งบางที เราก็แบบโอ้โห <laughs> ไม่รู้ยังไง นะคะ เพราะว่าสามีเคที่เนี่ย เขาเป็นคนที่ แข็งแรงมาก นะคะ ชอบออกกำลังกาย แข็งแรงดูแลสุขภาพอย่างดีนะคะ แล้วก็มาเกิด เหตุการณ์ นี้ขึ้นจนได้ จริงๆเขามีอาการนี้ตั้งแต่เขากลับไปไทยครั้งที่แล้วแล้วนะคะ แอคครีมเขามีอาการอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหนักจนถึงขั้นเดินไม่ได้ตอนกลับมาออสเตรเลียครั้งนี้แหละค่ะ ตอนนี้เคที่กับแอคครีมเนี่ย เราอยู่กันที่ออสเตรเลียนะคะ ส่วนย่าเคที่อยู่เยอรมัน ทีนี้พอ แอคครีมเนี่ยเขารู้ว่าแม่เขาไม่สบายใช่ไหมเขาก็จะแบบ down อ่ะ นะคะเขาอยากไปเยี่ยมแม่เขาแต่ก็ช่วงนั้นโควิดระบาดใหม่ๆ ก็ไปเยี่ยมไม่ได้ทำให้เขาแบบ เขาเรียกว่าเขาเศร้าไปเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่สบายอยู่แล้วก็เศร้าไปเลย ดังนั้นเคที่ก็เลยแบบดูแลเขาแบบเต็มที่ นั่นคือเรื่องหลักๆเลย ที่มันมีเขาเรียกว่ามีเรื่องเกิดขึ้นในช่วงที่เคที่หายไป ไม่ว่าจะเป็นลูกชายเขาไม่สบายแม่เขาก็ไม่สบายนะคะ แล้วก็รอบๆตัวเคที่เนี่ย มีแต่คนไม่สบายนะคะพ่อกับแม่เคที่อยู่ไทยก็ ปวดหลังปวดเอวเป็นโรคคนแก่นะคะก็ไม่สบายเหมือนกันฉะนั้นเราก็จะ พูดคุยเราก็จะโทรศัพท์หากันวิดีโอคอลหาครอบครัวเคที่เนี่ย เคที่จะโทรไป บางวันเนี่ยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยนะคะจะโทรไปทุกวันเพราะว่าเคที่มาอยู่ออสเตรเลียครั้งเนี้ยอยู่ยาวนานที่สุดตอนนี้มาอยู่ออสเตรเลียได้1ปีกับอีก8เดือนแล้วนะคะเป็นครั้งที่มาแบบยาวนานที่สุดเพราะว่าติดเรื่องของโรคระบาดนี่แหละค่ะก็ยังไม่ได้กลับนะคะส่วนแอคคีมเองสามีเคที่เนี่ยเขาก็เพิ่งรับวัคซีนไปเข็มแรกเข็ม2ก็จะสัปดาห์หน้านี้แหละค่ะนะคะก็จะครบแล้วส่วนทางบ้านเคที่น้องสาวเอ่ยพ่อแม่เอ่ยฉีดวัคซีนแล้วครบแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆล่ะคะได้รับวัคซีนกันหรือยังฉีดวัคซีนกันครบแล้วหรือยังยังไงก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะอีกเรื่องนึงนะคะมีเพื่อนถามมาค่ะว่าเคที่ทำงานอะไร คือเคที่มาอยู่ที่เนี่ย เคที่ก็ได้ช่วยสามีทำงานนะคะที่บริษัทของเขานี่แหละค่ะช่วยเขาทำงานที่ออฟฟิศนะคะปกติเนี่ยเคที่ก็จะไปออฟฟิศ 3-4 วันนะคะในหนึ่งอาทิตย์นะคะคือเสาร์อาทิตย์ที่ออฟฟิศจะหยุดอยู่แล้วนะคะ ก็จะไปออฟฟิศบางทีก็ จันทร์อังคาร ศุกร์บางทีก็จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์วันพุธก็จะใช้เป็นวันหยุดอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นอกเหนือจากเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะช่วยสามีทำงาน ในเรื่องของ บัญชีในเรื่องของ ยอดสั่งสินค้าออเดอร์สินค้าอะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องของการเช็คสต็อกสินค้าเนี่ยก็จะ ช่วยเขาได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับงานที่ออฟฟิศก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันนะคะยิ่งงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเลขเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากสำหรับเคที่ฉะนั้นเคที่ก็ได้เข้ามาช่วยงานสามี ในส่วนหนึ่งช่วยกันไปนะคะเพราะจะมานั่งสวยๆหรูๆอยู่ไม่ได้นะคะทุกคนต้องทำงานค่ะถึงแม้ว่าเคที่จะ ยังไม่เก่งมากแต่ว่าเคที่ก็ช่วยเขาได้ในขั้นหนึ่งระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเคที่หายไปนานๆไปทำอะไรมาแล้วก็อยู่ที่ไหน เรื่องหลักสำคัญอย่างที่บอกไปเป็นเรื่องสามีเคที่เขาป่วยเป็นหนักมากถึงขั้นเดินไม่ได้เดี๋ยวเคที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปว่าเพราะอะไรสามีเคที่ถึงเดินไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่หลังบ้านนะคะกำลัง ซ่อมแซมห้องน้ำนะคะคือไม่ชอบสีห้องน้ำก็เลยจะ เปลี่ยนสีห้องน้ำนะคะก็เสียงก็อาจจะดังเขาเปิดวิทยุด้วยอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมาเล่าสู่ฟังเพื่อนๆคะดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะโดยเฉพาะช่วงของโรคระบาดแบบนี้บางคนก็มีแพลนที่จะกลับไทยเนาะก็คงจะได้กลับคงจะได้เปิดประเทศเร็วๆนี้ทีนี้ก็ติดตามข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าที่นี่ ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนที่เรารักรวมถึงครอบครัวของเราเองให้ดีแล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยนะคะกลับมาครั้งนี้อย่างที่บอกไปมาเล่าให้ฟังว่าหายไปไหน ทำอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนแล้วก็กลับมาขอกำลังใจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเคที่ไม่ได้ทำ YouTube มาเนี่ย นานมากแล้วไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วเป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะรับฟังกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะต้องไปแล้วนะคะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ครัวรกนะคะอย่าไปมองครัวนะคะ